สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สาม โดยนางสาวอุษา โทณพลิน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สาม ได้มอบหมายให้ส่วนวิจัยและประเมินผล ลงพื้นที่ประเมินผลโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในพื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู และจังหวัดเลย โดยดำเนินการประเมินผลในแปลงที่เข้าร่วมโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสิ้นสุดการส่งเสริมครบ สาม ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแนวทางการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยจังหวัดอุดรธานีประเมินผลจำนวน ห้า แปลงใน สี่ กลุ่มสินค้า ประกอบด้วย ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง และผักสมุนไพร จังหวัดหนองบัวลำภู ประเมินผลจำนวน หก แปลงใน สี่ กลุ่มสินค้า ประกอบด้วย ข้าว โคเนื้อ ยางพารา และผักสมุนไพร จังหวัดเลย ประเมินผลจำนวน เก้า แปลงใน เก้า กลุ่มสินค้า ประกอบด้วย ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ลำไย อะโวคาโด ผักสมุนไพร แพะ และจิ้งหรีด
ยามขายก็เลาะนำบ้านแหน่แล้วก็ส่งแม่ค้าตลาดแลง
เป็นการประเมินผลลัพธ์ ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ เพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนา ปรับปรุงและแก้ไขการดำเนินงานโครงการต่อไป